สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสร้างสรรค์ผลงานสีน้ำโดยการใช้ฟ็อกกี้นะครับในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราเตรียมสีนะครับในการทำ background นะครับท้องฟ้าก่อนนะครับ อาจารย์ก็จะใช้นะครับโทนสีนะครับ ออกเหลืองๆส้มๆนะครับ เหมือนกับอตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ขั้นแรกเราก็บีบสีนะครับ แล้วก็ ผสมน้ำนะครับ เตรียมให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการระบายท้องฟ้านะครับ เราจะต้อง อาหาอะไรมาชันเพจนะครับ ให้เอียงนะครับผมแล้วก็ใช้เทคนิคนะครับ เปียกบนแห้งนะครับ ระบายจากบนลงล่างนะครับทำการเลี้ยงน้ำด้วยนะครับ เพื่อการระบายต่อสีของเรานะครับ จะได้มีความเรียบเนียนนะครับผม ค่อยๆทำนะครับ ไล่ไปตั้งแต่สีเหลืองนะครับ อาจารย์ก็ค่อยๆผสมนะครับ แล้วก็ค่อยๆแตะนะครับ อย่าให้แห้งเด็ดขาดนะครับ เทคนิคการเลี้ยงน้ำนะครับ จะต้องให้สีน้ำนะครับ มีการกรองตัวอยู่ตลอดนะครับผม แล้วเราก็ค่อยๆไล่ลงมานะครับ สังเกตเห็นไหมครับ สีจะทิ้งตัวลงทางด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราต้องเอียงเพจด้วยนะครับผม อาจารย์ก็ค่อยๆนะครับ เพิ่มสีนะครับ ส้มเข้าไปนะครับ เหมือนกับว่า พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับผม ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ส่วนนักศึกษาอยากจะได้บรรยากาศเป็นโทนสีอะไรนะครับ ก็ สุดแล้วแต่เราชอบเลยนะครับผม ค่อยๆระบายครับ ค่อยๆระบายไปนะครับ พอเราระบายลงมาได้ประมาณกึ่งกลางของภาพนะครับ อาจารย์ก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ ค่อยๆซอฟสีนะครับ ให้เจือจางนะครับ เพื่อ เราจะทำการนะครับ ใช้ฟอกกี้นะครับ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ อาจารย์ก็จะเตรียมนะครับ สีที่เราจะทำเป็นภูเขานะครับ อ่าเราก็บีบสีเตรียมไว้นะครับ ว่าเราจะใช้โทนสีประมาณไหนนะครับ ส่วนอาจารย์อาจารย์ก็จะทำเป็นภูเขาแบบ มีสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ให้รู้สึกว่า มีต้นไม้นะครับ มีแม่น้ำนะครับที่ไหลลงจากเทือกเขานะครับ วิธีการนะครับเราก็บีบสีนะครับ ลงมาแล้วเราก็ใช้วิธีการผสมน้ำนิดเดียวนะครับ ให้ให้สีมีความเข้มข้นนะครับ แล้วเราก็ใช้พู่กันนะครับ มาแตะนะครับ ลงบนกระดาษของเรานะครับ เราก็กำหนดรูปทรงนะครับของภูเขาที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมครับ อาจารย์ก็จะแตะลงไปก่อนนะครับกำหนด กำหนดรูปทรงก่อนนะครับ ว่าจะให้ ทิศทางของภูเขาเราเป็นลักษณะไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์ก็จะใช้ฟอกกี้เนี่ยนะครับ เป็นตัวสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เราจะทำการฉีดนะครับฟอกกี้ลงไปในตัวสีที่มีความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆฉีดไล่ลงมาไล่ลงมานะครับ ทิศทางนะครับของภูเขาของเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การฉีดฟอกกี้นะครับ ว่าจะให้ไปในทิศทางไหนนะครับผมนี่อาจารย์ก็ค่อยๆฉีดค่อยๆฉีดนะครับ หาจังหวะที่สวยงามนะครับ จังหวะนี้ก็จะมีสีไหลลงมาข้างล่างนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้ไหลลงไปเลยนะครับ อาจารย์ก็ค่อยๆฉีดนะครับ ฉีดฉีดฉีดลงมานะครับ เราก็ ดูว่าอ่ามันได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ ถ้าได้แล้วเราก็ค่อยๆนะครับ เพิ่มสี layer ต่อไปนะครับ อาจารย์ก็จะเพิ่มสีนะครับ มีความเข้มขึ้นนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่ามีระยะที่ใกล้เข้ามาหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ แตะสีที่มีความเข้มข้นลงไปนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆ ใช้ฟอกกี้นะครับ ฉีดเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆเพิ่มสีไปนะครับ เราอยากให้ รูปทรงของภูเขาเรานะครับ ออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เราก็ค่อยๆฉีดนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปฉีดจี้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราใช้ฟอกกี้จี้จนเกินไปสีที่เราระบายนะครับ มันอาจจะไหลลงหมดนะครับ แล้วมันก็จะไม่เหลือสีที่เราแต้มไว้นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆแตะเข้าไปนะครับเนี่ยอาจารย์ก็จะเพิ่มนะครับ สีเขียวนะครับเข้ามาให้รู้สึกว่าโอ้โหภูเขานี้ นะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีตะไคร่น้ำนะครับ ให้เรา ลองจินตนาการดูนะครับ สนุกนะครับ เทคนิคนี้นะครับ สนุกสนานนะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับ เด็กๆก็ลองสร้างสรรค์ดูนะครับ รูปทรงของภูเขาแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่จินตนาการของเรานะครับเห็นไหมครับโอ้เวลาเราฉีดนะครับ สีก็จะทำการกระจายตัวออกไปนะครับ ตามแรงนะครับของการฉีดฟอกกี้นะครับ อยากได้ เป็น โขดหินนะครับเป็นอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะเติมแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับจนกว่าเราดูแล้วเราจะพอใจนะครับแล้วก็ลงตัวนะครับอ่าค่อยๆแตะสีเข้าไปนะครับนี่อาจารย์ก็เพิ่มนะครับสีน้ำเงินเข้ามาหน่อยนะครับให้รู้สึกแบบ เป็นป่าที่แบบชุ่มชื้นนะครับอ่ามีน้ำที่ไหลรินลงมาจากเทือกเขานะครับ อ่าค่อยๆพ่นนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์ทำฝั่งทางซ้ายมือเสร็จนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาทำฝั่งขวามือต่อนะครับค่อยๆไล่ไปทีละฝั่งนะครับ หรือใครจะทำอ่าพร้อมกันทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ จินตนาการของเรานะครับ ครับแล้วอาจารย์ก็มาทำฝั่งขวามือของอาจารย์ต่อนะครับผมก็เหมือนเดิมครับอาจารย์ก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะครับ ให้ลงเป็นน้ำหนัก ระยะไกลก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆพ่นนะครับอาจารย์ก็จะใช้วิธีการนะครับ เพิ่มนะครับค่าน้ำหนักนะครับค่อยๆจากอ่อนนะครับค่อยๆมาเข้มนะครับ นี่ก็ลองพ่นดูอาจารย์จะ จินตนาการว่าเหมือนอมีน้ำตกนะครับที่ไหล ลง จาก ภูเขานะครับค่อยๆไหลลงมานะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับค่อยๆแตะสีไป เวลาเราแตะสีนะครับเราก็ต้องผสมน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้มีความเข้มข้นแต่ว่าก็ ไม่จางจนเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาเรา ใช้ฟอกกี้พ่นนะครับถ้าเราผสมสีที่มีความเจือจางเกินไปนะครับสีที่เราพ่นออกมาก็อาจจะไม่ติดนะครับ ต้องให้มีความข้นนิดนึงนะครับผม นี่จานค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ ดูเป็นแบบ ภูเขานะครับเป็นโขดหินนะครับ ค่อยๆพ่น นะครับเห็นไหมครับเวลาเราพ่นปุ๊บเราสามารถที่จะให้สีไหลไปตามทิศทางที่เราต้องการได้นะครับเราก็ใช้ฟอกกี้นะครับค่อยๆพ่นค่อยๆพ่นนะครับ นี่จานก็จะค่อยๆเพิ่มสีเข้ามาละอ่า มีสีเขียวสักหน่อย รู้สึกว่าเป็น ต้นไม้หรือว่าเป็นแบบตะไคร่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยๆแตะไปนะครับ พอแตะแตะแตะไปแล้วเราก็ค่อยใช้ฟอกกี้นะครับมาพ่นนะครับ แม้สีมันจะมีการไหลนะครับ การซึมเข้าหากันนะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ สนุกนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ออยู่ที่การคุมน้ำหนักของฟอกกี้นะครับ ว่าเราอยากอยากจะให้ไปในทิศทางแบบใดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ ปรับทิศทางนะครับของการพ่นนะครับ ค่อยๆพ่นไปนะครับ ครับตอนนี้งานของอาจารย์ก็รู้สึกว่าอาจารย์พอใจแล้วนะครับ รู้สึกอ่าเป็นภูเขาเหมือนมีน้ำตกนะครับ ไหลลงมานะครับ ก็งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เป็นไงครับ มี texture นะครับของละอองน้ำจากฟอกกี้ที่เราพ่นนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ เทคนิคนี้นะครับ สามารถสร้างสรรค์เป็นผลงาน landscape ได้นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับไปฝึกฝนกันนะครับ สนุกสนุกครับ